อันนี้ปี ศูนย์สาม ค่ะ นี่ดูได้เลย เปิดฝากระโปรงโชว์ไว้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดิมๆเลยค่ะ ดูทั้งคัน ดูรอบคันก่อนก็ได้ค่ะ อ่า ชมรอบคันก่อนเลย ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ อ่า แม็กยางนะคะ แม็กสีทอง โอ้เท่มาก อ่า ดูรอบคันก่อนเลย ตรงปกแน่นอนนะคะ นี่ ตรงเลย ข้างหลังนะคะ ดูได้เลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วมาชมข้างหน้าได้เลยนะคะ ด้านข้าง ดูด้านข้างไปก่อน ชมรอบคันให้เต็มที่ไปก่อนเลยค่ะ ดูได้เลยข้างหน้านะคะ คันเดิมๆเลยค่ะ ซุ้มเดิมๆเลยค่ะ นี่สติกเกอร์คำป้ายคำเตือนยังอยู่เลย รูยังกลมอยู่เลย อ่า ฟังเสียงเครื่องนะคะ เครื่องนิ่งเลยค่ะ นี่สติกเกอร์ตามอกยังอยู่เลย ซุ้มเดิมๆตะเข็บเดิมๆเลยนะคะ เพจเดิมๆเลยค่ะ No accident ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ ซุ้มข้างนี้ก็เดิมๆนะคะ อ่า อันนี้เป็นไฟเครื่องเสียงนะคะ นี่ฝากระโปรงค่ะ เดิมๆเลยค่ะ ตาโตโยต้ายังอยู่เลย รูยังกลมอยู่เลยค่ะ อ่า no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหาเหตุใดๆทั้งสิ้น อ่า เดี๋ยวเปิดให้ชมทุกประตูเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ อ่า คันนี้นะคะ ปี ศูนย์สาม ซื้อสดอย่างเดียวนะคะ คันนี้ซื้อสดอย่างเดียวนะ ไม่มีผ่อนนะคะ ด้วยอายุของเขานะคะ อ่า ซื้อสดนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ไม่มีผ่อนนะคะ อ่า ภายในแบบนี้เลยค่ะ ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ เป็นไมล์ดิจิตอลนะคะ อ่า เป็น ดี วี ดี อ่า มีชุดเครื่องเสียงด้วย เดี๋ยวชุดเครื่องเสียงจะอยู่ข้างหลังเบาะนะคะ โอ้โห อย่างแน่นปากๆแผงประตงประตูนะคะ เดิมๆเลยค่ะ นี่ ข้างหลัง ดูพาข้างหลังได้เลย ข้างหลังนะคะ เบาะแทบไม่ค่อยได้นั่งเลย นี่ไม่ยวบเลยค่ะ แผงประตูยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ยังใหม่กิ๊บๆอยู่เลย แผงประตู ดูภายในกันได้เลย เป็นจอ ดี วี ดี นะคะนี้ ซื้อเครื่องเสียงข้างหลังตุ้มตามเลยนะคะ อ่า ดูได้เลย แม็ก นี่ อันนี้เลยค่ะ แอร์ไอเทมเลย นี่ ชุดเครื่องเสียงค่ะ เราให้ฟรีไปเลยค่ะ เราไม่ถอดค่ะ ขี้เกียจถอด นี่ค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ รูยังกลมอยู่เลย รูกลมเลยค่ะ ไม่เคยโดนทิ่มหรือโดนกระแทกอะไรมาเลย อ่า ดูได้เลย นี่ ตาโตโยต้ายังอยู่เลยค่ะ
ของเดิมเลย
เดิมๆเลยค่ะ ของเดิมเลยค่ะ อ่า คันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำหรือความตายหาเหวใดทั้งสิ้น ไม่มีผีในรถแน่นอนค่ะ ไม่มีซูลูกุยในรถแน่นอนค่ะ ตรงปกแบบนี้เลย ได้ชุดเครื่องเสียงไปด้วย อ่า วัยรุ่นใครที่ชอบเครื่องเสียงนะคะ คันนี้เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ซื้อสดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ไม่มีผ่อนนะคะ บางคนถามถึงผ่อนนะคะ ไม่มีนะคะอ่ะพร้อมซื้อจริงนะคะ แล้วค่อยโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า เลข ศูนย์ สี่ ตัวนะคะ เป็นเบอร์ของพี่โอนเอง เต็นท์ของเรามีตัวตนที่แท้จริงอยู่ ชื่อเต็นท์รถบ้านโลมาน้อยนะคะ ของเราอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีค่ะ ภายในนะคะ ตรงปกแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ เหมือนลูกค้ามาดูรถตัวเองด้วยตัวเองเลยนะคะ แค่ดูในโทรศัพท์มือถือเหมือนแบบมาดูรถเองเลย เพราะว่ามันตรงปกจริง ไม่มีตกไม่มีแต่งแน่นอนค่ะ ไม่ไม่ใช่รูปเนาะ ถ้ารูปยังแต่งกันได้ แต่คลิปวิดีโอเราแต่งกันไม่ได้นะคะ พร้อมซื้อจริงแล้วโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า เลข ศูนย์ สี่ ตัวนะคะ เป็นเบอร์พี่อ้น เต็นท์ของเรามีตัวตนที่แท้จริงนะคะ นี่นี่ชื่อป้ายรถบ้านโลมาน้อย นี่ค่ะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีกด Google Map มาก็จะมาหาเราถึงที่นี่เลย เรามีบริการส่งฟรีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนเราไปส่งให้ฟรีเลยค่ะ ไม่คิดแม้แต่สตางค์เดียวเลยนะคะ ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ เต็นท์ของเรามีตัวตนที่แท้จริงค่ะ เราค้าขายอย่างตรงไปตรงมา บ๊ายบาย